นะน้องเปิดได้เลยสามร้อยเก้ามาตราสิบห้าหมวด อันนี้เขาเข้าข่ายมาตราหกสิบสามหกสิบสี่แล้วแล้วพรบรองรับในการชุมนุมต่างยังออกยังไม่เกิดถ้ายังไม่เกิดก็ต้องใช้กฎหมายตำรวจมหาชนถูกไหมฮะถ้าใครปฏิบัติหน้าที่มาตราหก
เออลืม นั่งเฉย
ก็ไปอ่านดูได้เลยกฎหรือข้อบัญญัติใดซึ่งขัดต่อมาตราตรงนี้มีผลบังคับใช้
คือถ้า ถ้าคุณแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยมันจะ
อ่ะ
คุณก็จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดมันยาวเลยนะ
อ่าตั้งข้อหาเท็จนะหนึ่งห้าเจ็ดนะ
ผมไม่อยากทำนะ
อ่ะหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยตั้งงานสอบสวนพักราชการยังเงินเดือนนะ
ผมไม่อยากทำไง
ก็ทั้งหมดเลยตั้งแต่นายกถือว่าเป็นเจ้าพนักงานไง
เพราะ คุณยกยกเลิกข้อกล่าวหานะดีที่สุด
ไม่อ่ะเชื่อผมเขาใช้สิทธิ์ตรงนี้ปล่อยเข้าไป
จะคือผมไม่อยากทำคุณหรอก แล้วนี่คุณฟัง
ผมไม่ไม่ใช่เธอเป็นอ่ะอ่ะดูดู
คุณฟังผมนะ ด้วยเกียรติของทหารผมจะไม่ฟ้องกลับ
อืมจะจบก็ไปจบกันไป
แต่ต้องยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมด
อืม
แล้วไอ้คำนวณวิต้องมาคุยที่นี่
แค่นั้นเองแล้วมวลชนก็ยังไม่เกิดก็จบเขาใช้สิทธิ์ทุกคนใช้สิทธิ์หมดใช่ไหมฮะแต่ทีนี้มันมัน
แค่นั้น ไม่ต้องกลัวผมจะฟ้องกลับเพราะผมบอกแล้วว่าไม่ฟ้องกลับ ไปไปประชุมไปประชุมก่อนแล้วค่อยกลับมา
เอาไปคุยเอาคุยไป เอาพี่ในในฐานะตรงนี้เพราะว่า ไม่ได้สั่งคุณได้เหตุด้วยผล
ไม่ได้สั่งเออ
คุณได้เหตุได้ผล คุณคุณได้เหตุ
เข้าไปคุยได้เอาเอาตามกฎหมายลงไปคุยน้อง
ไปพี่ก็นายทหารคนหนึ่งนะ
ครับ
พี่
อ่าเดี๋ยวอ่าไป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 สองคน
ที่เข้าไปเลย พี่เป็นนายทหารคนหนึ่ง
เอาตบมือให้นายทหารกล้า
เพราะ
ไม่มีอะไร
ไม่
แล้วหน่อย
สรุป
ไม่ไม่ใช่
ไม่มีอะไรสรุป
เพราะว่า คือเราเราใช้สิทธิ์ตามกฎหมายที่เขาให้ไว้แค่นั้นเองใช่ไหมฮะแต่อย่าไปละเมิดสิทธิ์กัน